สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้ามาในสวนนะคะ มารู้จักกับเสน่ห์จันทร์ที่กำลังได้รับความนิยมกันนะคะ ต้นแรกของเรานะคะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ก็คือลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ปลูกไว้นานแล้วก็เริ่มมีหน่อเล็กๆนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียวก็คือลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วใบ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้นนี้ปลูกไว้นานแล้วนะคะ ยังไม่ได้แยกนะ เสน่ห์จันทร์เขียว ต้นต่อมาเป็นเสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ลำต้นจะเป็นสีแดงนะคะ ต้นนี้ก็ปลูกไว้นานแล้วเนี่ยก็มีหน่อแล้วนะคะ ยังไม่ได้แยกเนาะ ซึ่งเขาขยายพันธุ์ด้วยกัน แยกหน่อแล้วก็ ชำหัวนะคะ ก้านจะมีสีแดง ใบของเขาจะเป็นแบบนี้ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ต้นต่อมาเป็นเสน่ห์จันทร์นาค เสน่ห์จันทร์นาคใบจะออกสี ค้ำๆนะคะ สีค้ำๆ เราจะมาดูก้านของเขา ก้านของเขาก็จะออกเขียวๆนิดนึงนะคะ ต้นนี้ก็มี3แตกหน่อมาอีก2เนาะ ยังไม่ได้แยก กระถางที่แยกก็ ขายไปแล้ว ก็เลยเหลือแต่ต้นแม่นะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม อันนี้ก็ปลูกไว้นานแล้วเนาะ ก็เลยมีหน่อ ต้นต่อมาคือเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ เสน่ห์จันทร์ดำลักษณะก้านจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใบก็จะออกสีดำๆนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่เนาะ แต่ต้นเล็กๆก็แยกออกไปแล้ว ใบเขาจะ เป็นแบบนี้ จะคล้ายๆใบโพธิ์นะคะ ตอนแรกก็ สงสัยอยู่ว่าคือเสน่ห์จันทร์ ดำหรือเสน่ห์จันทร์นาค สรุปเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ พอดูแล้วเขา มีลักษณะต่างกันอยู่เนาะ ต้นสุดท้าย ลำต้นสีขาวๆให้ทายก็รู้เลยนะคะ เรียกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะ ไซส์ต้นแม่ ปลูกมาเกือบจะ3ปีแล้วก็ ให้หน่อมา 3-4 หน่อเนี่ยก็เพิ่งจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็คิดว่าเนี่ยกันอีกไม่นานน่าจะแตกหน่อใหม่เนาะ เนี่ยอันนี้ก็คือที่แยกมาจากต้นแม่นะคะ สวยมาก ค่ะ วันนี้ก็มาพูดถึงเสน่ห์จันทร์ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ต้นนี้นะคะจะใช้ดินเป็น กาบสับนะคะ ผสมกับดินก้ามปูนะคะ เพราะว่าจะทำให้รากเขาเดินได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ จะใส่เปลี่ยนเป็นตะเข่งนะคะ เข่งแบบนี้รากเขาจะทะลุได้ไวกว่าใส่กระถางเนาะ อันนี้มี คนที่มีความรู้เขาแนะนำมาแล้วก็เลยลองนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ระบายได้ดี เดี๋ยวอีกสักพักรากเขาจะได้เดินออกมาข้างๆกระถาง แต่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ รากก็เลยยังไม่เดิน จากการสังเกตนะคะ ถ้าเราปลูกใส่กระถาง แล้วพอกระถางเขาทะลุลงดินแบบนี้ มันจะทำให้ต้นเขาโตไวมาก เพราะว่าเหมือน คือรากเขาทะลุลงไปหากินจากดินจากธรรมชาติได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สำหรับใครที่มีพื้นที่เยอะนะคะ ก็ แนะนำเอาลงกระถางหรือลงดินก็ได้ เขาจะชอบความชื้นนะคะ ชอบชื้น อย่างของที่สวนก็จะรดน้ำวันเว้นวัน ตอนเช้าอย่างนี้นะคะ ก็ลองหามาปลูกดูกันนะคะ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ยังได้รับความนิยมอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าอย่างจิตเองก็ปลูกมา น่าจะ 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็ยัง ทำ ก็คือก็ยังขายได้ตลอดเรื่อยๆ แต่อย่างช่วงนี้นะกระแสเข้ามาถือว่ายอดแบบว่าแบบราคากระโดดมาก อย่างเสน่ห์จันทร์นาคตอนนั้นซื้อมาอย่างอยู่ที่ 80 ถึง 100 นะคะ แต่ตอนนี้นะ ต้นเล็กๆก็อยู่ที่ 500-600 แล้วเนาะ แต่อย่างไซส์ตั้งแม่ต้นนี้น่าจะเป็นพันเลย อันนี้ก็ เอามาแบ่งปันให้ฟังนะคะสำหรับใครที่ชอบเลี้ยงเสน่ห์จันทร์นะคะ